อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุท วิชาจารณสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโรปุริสธรรม ระทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวาสวากขาโตภะคะวตา โมสันทิทิโก อากาลิโก หิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเว วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆ อุชุปฏิปันโน โตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน โตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน โตสาวกสังโฆยาทิทางจัต ริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสัง อาหุนายโยปาหุนายโย ขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุต ปุญญาเขตังโลกัสสติชยันโต ทิยาโมเลสากยานังนันทโนเอวังตวังวิชโยโห ยาสุชยมังคะเรอปรา ลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเส สาภพุทธานังอาคาปโต คาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโห สุขโนสุโมโหโตจะสุยิทัง มาจาริสุปทาคินังกายกรรม วาจากรรมังปทาคินัง คินังมโนกรรมังปณิดี เต ขินาปทาขินานิกัตตวานะละพัน ปาทาคิเน สาธุสามครั้งส่งคุณพ่อประจวบไปสู่สุคติโลกสวรรค์ สา ธุ สา ธุ สา ธุ หลวงพ่อให้โบกมือลานะ โบกมืออำลาครั้งสุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นหันมาที่พระพุทธรูปกราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พระแล้วก็โยมนะครับกราบหลวงพ่อโดยพร้อมเพรียงกัน เดี๋ยวหลวงพ่อสมภารจะไปแสดงธรรมบ่ายโมงวันนี้ที่วัด ที่สีคิ้วนะครับที่วัดใหญ่สีคิ้ว สำหรับพิธีประชุมเพลิงก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์